ก็วันนี้นะครับเราอยู่ที่สวนของน้องกุ้งกับอาตึงอาตึงก็เมื่อกี้ไปดูมาแล้วนะครับ อันนี้อยากจะให้แนะนำหน่อยครับว่าตรงนี้เขตอะไรตำบลอะไรอำเภออะไรครับนี่
อันนี้ตำบลปะนีด
ว่าปะ
ตำบลปานีเอาเขาสมิงนะครับ
อำเภอเขาหมิง
จังหวัดตราด
ตราดแล้วครับ
นะครับจังหวัดตราดนะครับ ของน้องกุ้งก็อยู่ในเขตประณีตนี่แหละอบตประณีตนะครับ
ครับผม
วันนี้เราก็เข้ามาติดตามผลงานนะครับ แล้วก็มาดูสวนนะครับ เป็นระยะระยะนะครับ ก็ได้เข้ามาที่สวนน้องกุ้งนะครับ ในคลิปนี้ก็น่าจะเป็นการแบบคุยสัพเพเหระให้น้องกุ้งกับอาตึงพาเดินชมสวนนะ <laughs> ชมสวน
อ่า ชมสวนหน่อยครับ
ชมสวนหน่อยว่าสภาพต้นสภาพอะไรเป็นยังไงบ้างครับ อันนี้ทั้งหมดเนี่ยครับมีกี่ต้นครับน้องกุ้งครับ
ตรงนี้ก็
ประมาณ200กว่าแหละ
200 กว่า
200 กว่า แต่ว่า
ยังไม่รวมอันใหม่นะ
ยังไม่รวมใหม่ที่เพิ่งปลูกข้างหน้าอีกนะครับ
ครับ
200 กว่านี่มันอายุกี่ปีแล้ว8 ปีขึ้นไหม
9 ปี
9 ปีหมดนะครับ อ๋อปีที่แล้วเป็นไงบ้าง
ปีที่แล้ว
ปริมาณผลผลิตครับนี่
ไม่โอเคโดนไอ้นี่ไอ้เพี้ยไฟ
โดนเพี้ยไฟไปใช่ไหมอ๋อร่วง
แล้วไม่ค่อยว่างในช่วงนั้น
เพราะน้องกุ้งทำหลายอย่างนะ
ผมไม้
<laughs> อาตึงก็ทำหลายอย่างนี่
น้าตึงก็วิ่งดินด้วยของน้องกุ้งนี่ก็
วิ่งดินด้วย
ผมไม่ค่อยมีเวลาว่าง
ตัดไม้
อ๋
ครับผมตัดไม้ด้วยครับ
วิ่งดินด้วย
อ
ทำทุก
วิ่ง
แล้วเนี่ย
อย่าง
วิ่งดิน
ดินด้วย
ตอนนี้วิ่ง
ด้วย
ตัดไม้ด้วย
ดินด้วย
ทำทุกอย่าง
ครับ
นี่ครับนี่
ไม่รู้จะเอาเงินไปเก็บไว้ไหนแล้วครับเนี่ย
เอามาฝากผมไว้ <laughs> เอามาฝากผมไว้ก็ได้เดี๋ยวผมเก็บให้
ตอนนี้กำลั งเก็บฝากให้อาจารย์อยู่ครับ
ครับผม
นี่แต่ว่าไอ้ปีที่แล้วเนี่ยไอ้รายได้เป็นไงครับที่นี่สวนนี้
ก็ปีที่แล้ว ยังไม่โอ
ยังไม่โอเคใช่ไหมอ๋อ
เพราะปีที่แล้วมันโดนนั่นไปด้วย
แต่ปีนี้ ต้องโอแล้วล่ะ
ได้อยู่ปีนี้
ครับผม
ต้องโอแล้ว
ต้องได้ต้องได้ปีนี้ต้องได้
ใช่
ปีนี้
ราคาสูงด้วยครับ
ราคาทุเรียนดีที่สุดในประวัติศาสตร์ประเทศไทยแล้ว
ครับ
แล้วปีนี้โดนฝนแล้วไม่ค่อยร่วง
ไม่ค่อยร่วงใช่ไหมครับเนี่ยดูพื้นใบนะครับดูทรงต้นนะครับแล้วก็
แต่หางแย่มันร่วง
ปริมาณลูก
นะ
ทำไมครับ
หางแย่ร่วง
หางแย่ร่วง
แต่ลูกนั่นไม่ร่วงก็โอเคนะ
อ่าใช่ใช่ครับผม
นั่นนะ ยังอยู่
เดี๋ยวลองเดินให้เจ้าของสวนนำทางเนี่ยครับเดินตรงไหนดี
ครับผม
ครับไป
อย่าพาอาจารย์ไปตกปู
อุ้ยแต่แกก็ยังอยู่
ของสวนน้องกุ้งเนี่ยก็มีการผสมผสานนะครับ ใช้เคมีด้วยแล้วก็ใช้อินทรีย์ด้วยนะครับควบคู่กันไปก็ก่อนหน้านี้ก็มีเอา ขี้หมูมานะครับขี้หมูมา ลดบริเวณโคนต้นทุเรียนใช่ไหมครับพี่กุ้ง
ครับผม
นะครับแล้วก็อาจจะมีความเค็มในขี้หมูหน่อยนะครับก็เลยแนะนำให้เอาเบสซอยมาลงเพื่อทำการย่อยสลายนะครับ ขี้หมูเนี่ยก็ผลลัพธ์ที่ได้ตามนี้นะครับซึ่งดีละเรามีการปรับ
ครับผม
ตัวไหนที่น้องกุ้งมีปัญหา
เปลี่ยนนะครับปรับใช้ควบคู่ใช้กันไปนะครับ
มีอันนู้นแต่มัน
นี่เดี๋ยวเราเดินไปดูกันเรื่อยๆครับ
ปลาย
เออท่านนี้น้องกุ้งครับนี่ ครับ
ข้างหน้านี้ลงไปกี่ต้นนะครับต้นใหม่ๆนี่
ยังไม่ได้นับ
ไม่ต้อง
ไม่ได้นับนะเยอะเลย
เลย รวมๆทั้งหมดน่าจะ 600ต้นนะ
600ครับ
เพราะรวมนั่น
อ๋อ600 ต้น
มันของใหม่ด้วยปลูกใหม่นะ
ต้นเพราะอันนี้ก็อันนี้ ยังไม่ได้นับนะอันต้นเล็กอะ
อ๋อนี่ก็ยังไม่ได้นับด้วย
นับแต่ต้นใหญ่อย่างเดียว
งั้นก็รวมๆก็เกือบ600ครับ
ก็ต้นใหญ่ประมาณเนี้ยครับก็จะอยู่ฝั่งนู้นอีก
ฝั่งนู้นอีก
ฝั่งนู้นอีก
ฝั่งนู้นด้วยครับ
ที่เคยไปดูกัน
ใช่ครับฝั่งนู้นครับ
เริ่มลงใหม่อ่ะตึงก็ลงใหม่อีก100 กว่าต้น จะเอาเป็นเศรษฐีกันเลยทีเดียวเชียว
ครับ
<laughs> ไปดูต่อตรงไหนอีกครับ
ครับผม
มันก็จะมีหลังบ้านนะครับตรงนี้ตอนนี้
เดี๋ยวเก็บต้นมะนาวไว้ตู้หนึ่งก็ ที่บ้านกับน้องกันเด็ก
นี่ก็ต้องนิดหนึ่ง
ไม่เป็นไรน้องกุ้งพี่ชอบมุด
มุดดิ
พูดให้จบให้เคลียร์นะเดี๋ยวจะทะเลาะกัน
ไม่เคยได้ใช้เคมีเนี่ยมะพร้าวหยอดด่วน ด้วงกินหมด
ร่วงกินหมดเลย
อย่าลืมถ่ายตัวเองด้วยนะ
ครับ
น่าจะได้เขาอยู่เนาะ
โอ้ยเยอะไปไหม
เดี๋ยว ต้นหลังนะ
โอ้โหเยอะนะครับนี่
ขนาดเยอะยังลูกจะใหญ่เลยเนี่ย
โอ้ บนนี้ก็กี่ลูกแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวนะหนึ่งโอ้ไม่นับเลยว่ะ
เดี๋ยวพี่นาวก็ไปมั้ง
เยอะเกิน 50ไปแล้ว
ประมาณ 70
70นะครับ นี่ขนาดว่า70ก็ยังใหญ่อยู่เลยแสดงว่าแรงต้นเขาเหลือๆเลยครับเนี่ย
ปุ๋ยดี
ต้นนู้นนะ80
80นับดูแล้วก็ กี่หมื่นลูก
โอ้ยมีถึงแล้วครับ
<laughs> ไม่ถึงอ่ะ
ถึงก็ดีครับเหมือนลูกเนี่ย
คิดเงินง่ายเลยหมื่นลูก
แต่มันมีรุ่น
ไอ้ตัวนี้สมบูรณ์นั่น
หลังๆก็ยังมี
ครับ
สมบูรณ์ดี
โอ้ยยิ่งต้นนู้นนะครับ
ต้นนู้นไม่ต้องถ่าย
อ๋อไม่ต้องถ่ายใช่ไหม
อ๋อ <laughs> ทำไมมันมีอะไรขึ้นเกิดขึ้นนะ
อ๋อต้นนั้นเป็นของผมครับ
อ๋อเป็นของเขาอ๋อห้ามถ่าย
ครับผมแล้วก็ ชายป่าข้างล่างด้วยครับครับ
อ๋อโอเคครับ
จะมีต้นที่ตาย
แล้วก็จะมีข้างบนครับ
อ่า ไปครับ
ต้นนี้น่าจะ เยอะ
เอ้ยนี่